อ่าสวัสดีครับน้องๆทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ดจะพาน้องๆทุกคนไปฝึกใช้สูตรตรีโกณกันนิดหนึ่งอ่ะสูตรที่หนึ่งก็คือสูตรเรื่องของมุมประกอบ ก็พี่ก็จะแบ่งออกเป็นเรื่องของไซน์เรื่องของคอสแล้วก็เรื่องของแทน เรื่องของไซน์เนี่ยเราท่องว่าอะไรครับ ถ้าเราไปตามที่โรงเรียนก็จะเป็นไซน์อะไรนะไซน์ a บวก b ก็คือไซน์ a cos b บวก cos a sin b ถูกปะ ไซน์ a ลบ b ก็จะเป็นไซน์ a cos b ลบ cos a sin b ถูกไหมแต่ว่าพี่ว่าจำอย่างเงี้ยมันจำยากจำได้นะ แต่จำยากพี่ให้ท่องแบบนี้ครับ เรื่องของไซน์ท่องว่าไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิม น้องดูนะ ถ้าตัวนี้มันก็จะไล่ไปเห็นไหมไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมหมายความว่าถ้าตัวนี้เป็นบวกตัวนี้ก็เป็นบวก แล้วมุมเนี่ยมันจะไล่มาเป็น a b a b อยู่แล้วถูกปะโอเค เห็นไหมดูนะ sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิม ตัวนี้เป็นลบ ตัวนี้ก็จะเป็นลบด้วยนั่นเองจำง่ายกว่าไหมเออจำง่ายกว่าเนาะ ต่อไปเรื่องของ cos ท่องว่า cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้าม มุมเหมือนเดิมครับ ไล่ไปเป็น a b a b cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้าม ตัวนี้บวก ตัวนี้จะเป็นลบ โอเค ตัวนี้ cos a ลบ b เนาะ cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้าม ตัวนี้ลบ ตัวนี้ก็จะเป็นบวกแทน โอเคไหมเรื่องของแทนครับ เราท่องว่าแทนบวกส่วนหนึ่งลบแทนคูณก็ไม่มีปัญหาครับ อารมณ์ไอสูตรแทนเนี่ยจำหรือไม่จำก็ได้ อารมณ์เหมือนเรากระจายแทนเข้าไปอ่ะ ก็เป็นแทน a บวกแทน b เห็นปะหนึ่งลบแทน a แทน b ก็คือถ้าข้างบนเป็นบวกข้างล่างมันจะเป็นลบ โอเค มันจะสลับกัน อันนี้กระจายเข้าไปครับ ก็เป็นแทน a ลบแทน b หารด้วยหนึ่งบวกแทน a แทน b ข้างบนเป็นลบข้างล่างก็จะเป็นบวกนั่นเอง เดี๋ยวมาฝึกใช้สูตรกัน แต่ต้องบอกแบบนี้ครับ อย่างตรงเนี้ยข้อหนึ่ง สอง สามเนี่ย ถ้าเป็นลูกศิษย์พี่เบิร์ดในคอร์สติวเนี่ย พี่บอกว่าพี่มีวิธีลัดโดยที่ไม่ต้องทำตรงนี้เลยก็ได้เนาะ ใช้สูตรลัดเรื่องมุมประกอบเดี๋ยวจะเป็นสามเหลี่ยมนั่นเอง แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราเอามาเก็บวิธีจริงเนาะ แล้วก็ให้ฝึกใช้สูตรให้เป็นนั่นเอง ประเด็นของคลิปนี้ก็คือประมาณนี้ เราก็ดูครับไซน์เจ็ดสิบห้าเนี่ยจริงๆไม่รู้มุมมัน แต่ถ้าคนแม่นหน่อยหรือว่าคนที่เรียนกวดวิชาจะรู้อยู่แล้ว มุมพวกเนี้ยใช้สูตรลัดได้หมด อ่ะ แต่ว่าถ้าไม่รู้ก็กลับไปทำวิธีจริงครับ ก็คือแบบนี้ เราก็ต้องนึกว่ามุมอะไรที่มาบวกลบกันแล้วได้มุมที่เราไม่รู้จัก เจ็ดสิบห้า อย่างเงี้ย เราก็บอกว่าอ๋อ พี่มันก็ไม่มีปัญหา สามสิบบวกสี่สิบห้า เห็นปะ แล้วเราก็ใช้สูตรเรื่องของไซน์ครับ ท่องว่าไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิม โอเค เราก็จะได้อะไรครับ ไซน์มุมไล่ไปเลยนะ cos นี่แบบนี้ แล้วก็ cos มุมก็ไล่จากหน้าไปหลัง ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิม ตัวนี้เป็นบวก เราก็จะเป็นบวก นั่นเอง ไม่มีอะไร ที่เหลือก็แทนค่าเข้าไป เราก็จะได้อะไรเนี่ย ไซน์สามสิบก็คือหนึ่งส่วนสอง ไซน์สี่สิบห้าก็คือรูทสองส่วนสอง cos สามสิบคือเท่าไหร่ครับ cos สามสิบก็จะเป็นรูทสามส่วนสอง ไซน์สี่สิบห้าก็คือรูทสองส่วนสองแบบนี้ เพราะฉะนั้นส่วนตรงเนี้ยมันก็คือส่วนสองคูณสองคือสี่ถูกป่ะเราก็ส่วนสี่รอไว้เลยเพราะสี่เท่ากัน ตัวหน้าครับก็คือหนึ่งคูณกับรูทสองก็เป็นรูทสอง ตัวหลังก็จะเป็นรูทสามคูณกับรูทสองคือตัวนี้ก็จะเป็นรูทหก มันก็จะได้ตัวนี้นั่นเองรูทหกบวกรูทสองส่วนสี่ ก็คือจบตัวนี้ โอเคไหมโอเคไหม ต่อไปต่อไป cos หนึ่งร้อยห้าครับเราก็จะได้อะไรครับ cos อะไรหกสิบไหมหกสิบบวกสี่สิบห้า อืม เรื่องของ cos ท่องว่า cos cos ไซน์ไซน์เครื่องหมายตรงข้ามอ่าเราก็ได้อะไรครับ cos มุมไล่ไปนะ cos ไซน์ ไซน์เครื่องหมายตรงข้ามข้างหน้าเป็นบวกตัวนี้ก็อาจจะต้องเป็นลบนั่นเองเครื่องหมายตรงข้ามแหม พูดอย่างเขียนอย่าง <laughs> เอ่อพูดเครื่องหมายตรงข้ามแต่ไปเขียนเหมือนกันเฉยไม่เป็นไรครับโอเคแบบนี้แหละปกติ cos หกสิบก็จะได้เท่าไหร่ครับเราท่องว่าอะไรนะทบทวนมุมสามสิบ สี่ ห้า หกสิบ สี่ หนึ่งส่วนสองรูทสองส่วนสองรูทสามส่วนสอง cos ก็จะเป็นรูทสามส่วนสองรูทสองส่วนสอง หนึ่งส่วนสองแทนก็จะเป็นหนึ่งส่วนรูทสาม หนึ่งแล้วก็รูทสามเนาะโอเคเพราะฉะนั้น cos หกสิบก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองทบทวนให้นะ cos สี่สิบห้าก็เป็นรูทสองส่วนสอง ลบไซน์สามสิบเราก็จะได้เป็นรูทสามส่วนสอง ไซน์สี่สิบห้าก็จะเป็นรูทสองส่วนสองแบบนี้ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับข้างล่างเป็นสี่เท่ากัน ข้างอ่าหน้าก็จะเป็นก้อนนี้ก็จะเป็นรูทสองถูกปะตัวนี้ก็จะเป็นรูทหกก็จะเป็น รูทสองลบรูทหก ส่วนสี่นั่นเองก็จบครับ โอเคต่อไปแทนครับสิบห้าองศา เราก็จะได้แหละครับเราก็จะได้เป็นอ่าหกสิบก็ได้ ลบด้วยสี่สิบห้าแบบนี้ เรื่องของแทนก็คือแจกแทนเข้าไปข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นลบข้างบนเป็นลบข้างล่างเป็นบวกสลับกันแจกเข้าไปครับเป็น แทน A ลบแทน B ถูกปะ หารด้วย โอ้โหโค้งเชียว อ่าหนึ่งครับข้างบนเป็นลบข้างล่างก็เป็นบวกแทน A แทน B อ่ะที่เหลือแทนค่าแทนท่องว่าอะไรนะหนึ่งส่วนรูทสาม หนึ่งแล้วก็รูทสามถูกปะ แล้วก็แทนสี่สิบห้าคือหนึ่ง หารด้วยหนึ่งครับแล้วก็บวกด้วยรูทสาม แทนสี่สิบห้าเป็นหนึ่งก็ตอบแบบนี้แหละ หรือจัดรูปให้สวยหน่อยก็คือรูทสามลบหนึ่ง หารด้วยรูทสามบวกหนึ่ง นั่นเอง ก็จบครับ มุมประกอบ โอเค วิธีลัดให้น้องไปทำเพิ่มเติมนิดนึงนะ ก็คือการให้น้องไปวาดรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ใส่ค่ามุมเข้าไป น้องก็จะได้เป็นวิธีลัดเกิดขึ้นมานั่นเอง อ่ะ คลิปนี้พี่จะไม่ยังไม่เฉลยวิธีลัดนะ แต่ว่าทุกสูตรลัดมาจากวิธีจริงพวกนี้แหละ น้องก็ไปสรุปในวิธีลัดตรงนี้ได้เลย โอเค มุมประกอบก็เรียบร้อยครับ จริงๆสูตรตรีโกณมันยังมีอีกมากมายหลายอันเลยนะ เดี๋ยวพี่กอไวๆให้ดูแล้วกันเนาะ มีโจทย์ประยุกต์ tan A tan B เดี๋ยวตัวนี้พี่จะไปสรุปเป็นทริคในทริคหน้าแล้วกัน ดูปุ๊บตอบปั๊บ โดยวิธีจริงก็คือเอาเอาไอ้ตัวเนี้ยมาใช้นั่นเอง ก็คือสูตรของ tan นั่นเอง โอเคไหมโอเคไหมอ่ากดติดตามไว้แล้วกันเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ ก็ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้เลยครับผม โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ